นิทานไทย
เจ้าหญิงน้อยทั้งสาม ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรพีช อาณาจักรที่มีความสุขและอิ่มใจเสมอ เอาละตอนนี้ไปที่วังกันเถอะนะ
ฮ่า
เด็กน้อยน่ารักทั้งสามคนนี้ดูสิ แฝดสามคนนี้ชื่อเจ้าหญิงเชอรี่ เจ้าหญิงเมอรี่ และเจ้าหญิงสตรอเบอรี่ โอ้โอ้โอ้พระเจ้า เลิกจักจี้พ่อสิลูกพ่อ
ท่านพ่อ ท่านพ่อนี่บ้าจี้จริงๆเลย ดูแก้มพ่อสิ <laughs> มันชมพูแล้วล่ะ แล้วตาพ่อก็เหมือนจะร้องไห้ออกมาเลยอะ
<laughs> ลูกรักของพ่อ ถ้าไม่มีลูกพ่อจะทำยังไงนะ
เอาอีกแล้ว ราชาอารมณ์ขึ้นลงอีกแล้ว <laughs> มาสามีข้า อาหารพร้อมแล้วล่ะ
ครอบครัวน่ารักจริงๆ เอาล่ะ มารู้จักกับเจ้าชายเลมอนกันเถอะ เขาคือน้องชายของราชา และตอนนี้เขากำลังกลับอาณาจักรพีชหลังจากที่ออกไปทำธุระด้านการเมือง เฮ้อ ร้อนจริงๆ ร้อนจนทนไม่ไหวแล้ว ไม่อยากจะเชื่อว่าข้าจะได้กลับบ้านสักที เมื่อเจ้าชายเลมอนกลับไปถึงวัง แฝดทั้งสามวิ่งไปหาเขา
อาเลมอน อาเลมอน อาเลมอน
อ้าว <laughs> โอเค โอเค
ดีใจจริงๆที่ได้เจออาเลมอนอีก ดีใจที่ได้เจออาจริงๆ อาเอาของเล่นมาไหม
ก็เออคือ เลมอน น้องชายข้ายินดีต้อนรับกลับบ้านหวังว่าไปออกเดินทางแล้วได้เรื่องนะ ใช่ ก็ดีเลย ทุกอย่างโอเค อาณาจักรเพื่อนบ้านฝากทักทายมาด้วยนะ นี่ เจ้าคงเหนื่อยสินะ ไปพักผ่อนก่อนเถอะ แล้วค่อยคุยกันตอนเย็น เออได้เลยท่านราชา ได้เลยท่านราชา ได้เจ้าค่ะท่านราชา พระเจ้า ทำไมข้าจะต้องพูดกับพี่ชายของตัวเองแบบนั้นด้วยนะ ไม่เห็นต้องทำแบบนั้นเลย ถ้าท่านได้ครอง บัลลังก์ของเขา หุบปากนะสเนกี้ ท่านไม่ต้องฟังข้าก็ได้ แต่ข้าจะให้ท่านได้ตาสว่าง ท่านคิดไหมว่าทำไมเขาถึงสั่งท่านไปทำงานให้เขาล่ะ ราชาไม่ใช่เหรอที่ต้องทำธุระให้อาณาจักรของตัวเอง ข้า ข้าเป็นเจ้าชายของอาณาจักรนะ แต่ท่านเป็นราชาได้นะนายท่าน คิดให้ดีๆสิอำนาจความเคารพและความร่ำรวยที่จะตามมา แต่ แต่ว่ายังไงล่ะ <laughs> ถ้างั้นท่านก็ฟังข้าให้ดี อะไรนะ ใช่แล้วท่านราชา มีอีกาเพิ่งเอาข่าวมาบอกข้าท่านกับราชินีรีบไปเลยดีกว่านะ
แล้วลูกๆเราล่ะ ถนนหนทางไปยังภูเขาใหญ่มันไม่ปลอดภัยนะ
เออแน่นอนท่านราชินีหม่อมฉันอยู่ที่นี่คอยดูแลพวกเธอเอง หม่อมฉันเป็นอาของพวกเธอนะ ราชาและราชินีมองหน้ากันอย่างเป็นกังวล ก็นะท่านฤาษีได้ช่วยเรามาเยอะแล้วและอาณาจักรพีชก็รุ่งเรืองมาได้เพราะพรของเขาแท้ๆถ้าเขาไม่สบาย เราก็ต้องไปเยี่ยมเขานะ น้องชายข้าเตรียมการเลยเราจะเดินทางพรุ่งนี้เช้า เอ่อได้เลยท่านราชา ในเช้าวันถัดไป ราชากับราชินี และทหารอีกจำนวนหนึ่ง ก็เดินทางไปที่ภูเขาใหญ่ จำที่พ่อบอกไว้ให้ดีนะเป็นเด็กดีและถ้าต้องการอะไรบอกอาเลมอนได้เลยนะ
พ่อคะหนูกลัว
อืม จำกลอนของเราได้ไหม เมื่อลมพัดผ่านและฟ้าคำราม
ฝนอาจจะตกและใช่จะนานที่ไหน
เมฆจะหายไปและฟ้าใสจะโผล่มา
พระอาทิตย์จะปรากฏและให้พรเราด้วยประกายของมัน
<laughs> ใช่แล้ว ดูแลพวกเธอด้วยนะเลมอน รับทราบท่านราชา เมื่อราชาราชินีออกเดินทางแฝดทั้งสามกลับเข้าวังกับอาเลมอนของพวกเธอ พยาบาล ดูแลพวกเธอด้วยนะ ให้เธอได้สิ่งที่พวกเธอต้องการ
แต่อาเลมอนเราอยากจะเล่นกับอานะคะ
ฮะอาไม่เล่นด้วยหรอก
ฮะ
เอาละไปกันได้แล้ว ขอให้แผนของเจ้าได้ผลนะข้าดูแลเด็กๆยาวถึงเจ็ดวันไม่ได้หรอกนะ ใจเย็นท่านราชาของข้า คืนนี้เมื่อเจ้าหญิงเข้านอน ข้าจะแอบเลื้อยตามตัวพวกนางเพื่อวัดตัวพวกนาง แล้วข้าจะทำแบบนี้อีกสามวันเพื่อให้ข้าหิวสุดๆแล้วหลังจากนั้น <laughs> ข้าจะ <laughs> อืม เลมอนคิดในใจว่าสามวันมันไม่นานขนาดนั้น และเขาพร้อมที่จะยอมทนไปก่อน
<laughs>
เออ
โอ้โทษทีนะคะอาเลมอน
ขอโทษทีเหรอขอโทษอะไรกัน ทั้งสามคนช่วยกันนั่งเงียบๆสักพักหนึ่งจะได้ไหม หลังจากนั้นเจ้าหญิงก็เริ่มร้องไห้
ไม่เป็นไรแมรี่เราสอนกันจริงๆล่ะขอโทษนะอาเลมอน
เฮ้อช่างมันเถอะ
อาเลมอนเล่านิทานก่อนนอนให้เราฟังได้ไหม
ไม่
ได้โปรด
ไม่ ทุกคนไปที่ห้องแล้วอย่ามายุ่งกับอา เจ้าหญิงทั้งสามกลัวเลยรีบวิ่งเข้าห้อง คืนนั้นเจ้าหญิงที่น่าสงสารทั้งสามร้องไห้ไม่หยุดจนผล็อยหลับไป และเมื่อพวกเธอหลับเจ้างูก็แอบเข้าไปในห้อง แล้วเลื้อยรอบตัวเจ้าหญิงทีละคนทีละคน <laughs> โอ้เมื่อคืนนอนหลับสบายจริงๆเลยไม่เครียดไม่ต้องคิดมาก ท่านราชาอีกสองวันเท่านั้นถ้าข้าได้เจ้าหญิงทั้งหมดแล้วทุกอย่างจะจบท่านจะส่งอีกาไปบอกราชากับราชินีก็ได้ว่ามีข่าวร้าย สองคนนั้นจะเสียใจจนทนไม่ไหวอยู่ต่อไม่ได้พวกนั้นจะไม่กลับมาที่อาณาจักรแน่นอนและท่านจะได้เป็นราชาคนเดียว <laughs> เช้าวันนั้นที่โต๊ะอาหาร แฝดทั้งสามเงียบแปลกๆเจ้าชายเลมอนชอบแบบนั้น เขามีความสุข แต่ว่าหลังจากนั้นเขารู้สึกปวดแปลบที่หัวใจ โอ้
อาเลมอน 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 องครักษ์เรียกหมอหลวงมาเร็ว
เจ้าชายเลมอนถูกพาตัวไปที่ห้องของเขาเพื่อให้หมอหลวงตรวจ เขามีไข้สูงแล้วหายใจไม่พอ เขาอาจจะไปโดนเชื้อหวัดเอลเดอร์มา
ทำยังไงดีคะหมอ
ดูแลท่านอย่างดี เขาต้องพักผ่อนทั้งกายและสุขภาพจิต เมื่อหมอออกไป เจ้าหญิงทั้งสามมองหน้ากันและกัน แล้วกอดกัน และกระซิบกระซาบกัน เจ้าชายเลมอนสงสัยว่าสามคนคิดจะทำอะไรแต่เขาไม่มีแรงที่จะพูดเขาได้แต่ร้องครวญ
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
ยังไงต่อล่ะ เจ้าหญิงทั้งสาม ทำสิ่งที่ท่านอาเลมอนไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย
ผ้าเปียก มาแล้ว ซุปกำลังมา
พวกเธอดูแลอาของตัวเอง ดูแลเขาด้วยความรักและความห่วงใย วันทั้งวันผ่านไป เจ้าชายเลมอนเริ่มรู้สึกดีก่อนค่ำ แต่ว่าเขาปวดใจทางใจนั้นเขารู้สึกผิดมาก พวกเจ้านางฟ้าตัวน้อย อาร้ายกับพวกเจ้า แต่ว่าพวกเจ้ายังดูแลอาทั้งวันเหรอ
มันเป็นหวัดเอลเดอร์นะหวัดผู้ใหญ่ สาวใช้ไม่กล้าเข้าใกล้อาเราเป็นเด็กเราไม่ติดเชื้อและอีกอย่างอาคืออาเลมอนคนเดียวของเราอะ
เจ้าชายเลมอนน้ำตาตก และกอดหลานๆของเขา เจ้าหญิงของอากินอะไรกันหรือยัง
ยังค่ะ
งั้นไปกินให้อิ่ม แล้วอาจะส่งเข้านอนนะ
เล่านิทานด้วยนะ
<laughs> ได้สิ และหลังจากนั้น ราชากับราชินีก็อยู่อย่างมีความสุขตลอดไป ฝันดีนะนางฟ้า เย้มันเริ่มเอ็นดูเจ้าหญิงแล้วเราต้องลงมือคืนนี้ คืนนั้น เมื่อเจ้าชายเลมอนกำลังจะเข้านอน เขาได้ยินเสียงคนร้องขึ้น ไม่นะ ข้าอยากจะกินเจ้าโดยไม่ให้พวกเจ้าตื่นแต่ไม่เป็นไรแบบนี้ข้าก็กินเจ้าได้ และตอนนั้นเอง เจ้าชายเลมอนวิ่งเข้าไปในห้องแล้วก็เห็นงูกำลังตั้งท่าพร้อมโจมตีเขารีบล้วงสิ่งที่ดูเหมือนเมล็ดพันธุ์โบราณจากกระเป๋า เขาไม่รีรอ รีบปามันใส่เจ้างูทันที ตอนนั้นเจ้างูตกใจตั้งตัวไม่ทันมันเลยโดนเมล็ดพืชเหล่านั้นเมื่อโดนเมล็ดพืชนั้นเจ้างูร้องเสียงดังมากแล้วหายไปในอากาศ เจ้าใช้จุดอ่อนของข้าเล่นงานข้า ไม่ เด็กๆ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร อาของเจ้ามาแล้ว เจ้าชายเลมอนเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจริงๆแล้วยังไงต่อล่ะทั้งอาทั้งหลานก็สนิทกันมากขึ้นหลังจากนั้น เลมอนเล่นกับหลานๆสอนหลานๆเรื่องงานศิลปะและงานหัตถกรรมเขาร้องเพลงและเต้นให้หลานดูด้วย
โอ้
เจ็ดวันผ่านไป เมื่อราชากับราชินีกลับมาพวกเขาเรียกเลมอนพบ เขาโกหกเราได้ยังไงท่านฤาษีไม่เคยป่วยเลยด้วยซ้ำข้าจะเนรเทศเขา เออเออไม่ต้องทำแบบนั้นหรอก หม่อมฉันจะไปจากที่นี่เอง แต่เจ้าโกหกเราทำไม เพราะข้าอยากจะได้อาณาจักรนี้ ข้าโลภมากจนตาบอด หลังจากนั้นเจ้าชายเลมอนก็หันหลังกลับแล้วเดินจากไป ตอนนั้นเองเจ้าหญิงทั้งสามรีบวิ่งออกมาทันทีและไปกอดอาเลมอน
อาคะอย่าทิ้งเราไปนะคะอา
ราชากับราชินีตกใจมาก ลูกพ่อมานี่
ไม่ท่านพ่อจะให้อาเลมอนไปไม่ได้เขาช่วยชีวิตเราไว้ อะไรนะ
เจ้าหญิง เล่าเรื่องทั้งหมดให้ราชาฟัง ราชารีบวิ่งมากอดน้องชายของเขาจนแน่น ให้อภัยข้าด้วยนะน้องข้าไม่แน่อาจจะถึงเวลาของเจ้าแล้วที่เจ้าจะได้สิ่งที่เจ้าคู่ควรยังไงแล้วเราก็เป็นแฝดกันนี่และบัลลังก์ก็เป็นของเจ้าพอๆกับของข้า ไม่อาณาจักรนี้ต้องการคนที่จิตใจเข้มแข็งไม่ได้ชักจูงง่ายเหมือนข้าและนั่นคือท่าน ข้าอยากใช้เวลากับหลานๆแค่นั้นเองพวกหลานๆเป็นฝ่ายที่สอนชีวิตให้ข้า ราชาภูมิใจในตัวน้องชายเขาหลังจากนั้นก็มีการฉลองครั้งใหญ่ อาณาจักรพีชท้องฟ้าสว่างไปด้วยพลุ และทุกคนฉลองกันโดยเฉพาะเจ้าชายเลมอน เจ้าหญิงสามคนสอนเขาว่าความจิตใจดีไม่ใช่แค่เปลี่ยนใจคนเท่านั้นแต่มันเปลี่ยนวิถีชีวิตเราได้เลย